โดยวันนี้จังหวัดที่จะมีโอกาสมีอุณหภูมิสูงสุดแตะ 44 องศาเซลเซียส มี 3 จังหวัดได้แก่จังหวัดลำปาง เพชรบูรณ์ กาญจนบุรี ที่จะร้อนที่สุดของวันนี้ ขณะที่แม่ฮ่องสอน ตาก นครสวรรค์ เลย นครราชสีมา อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 43 องศาเซลเซียส เดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามแนวโน้มสภาพอากาศในภาคต่างๆกันค่ะ ตั้งแต่วันนี้ในช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะคะ ทุกภาคของไทยจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดขณะที่ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ สำหรับกรุงเทพมหานครมีแนวโน้มอากาศร้อน อุณหภูมิสูงสุดวันนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์ จะมีอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 38-39 องศาเซลเซียส บางแห่งอาจมีอากาศร้อนจัด สำหรับปีนี้มีแนวโน้มอุณหภูมิเฉลี่ยสูงเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา 1.5 องศาเซลเซียส ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าอาจร้อนจัด 44.5 องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับค่าเฝ้าระวังผลกระทบสุขภาพจากความร้อน และคาดว่าจะมีแนวโน้มรุนแรงต่อเนื่อง องค์การอนามัยโลกยังได้คาดการณ์ว่าประเทศไทยจะมีผู้สูงอายุเสียชีวิตจากความร้อนในอัตรา 58 ต่อแสนประชากร หรือ 14,000 คนภายในปี 2623 หรือในอีก 57 ปีข้างหน้า คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำ ThaiPBS นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ